แน่นอนต้องเป็นหญ้าครับ เพราะมันคือเขาแหลมหญ้าสุดยอด ที่ถนนยมจินดาครับตรงนี้ครับ ขอบคุณนะครับ นี่นมนางเงือก และนู่นนะครับ ปลาหมึกนางยักษ์ที่พระอภัย ได้ทานข้าวผัดครับ ใหญ่มากเลยครับชิ้นละ20 บาท
ทำไมพวกเจ้าถึงแต่งกายเยี่ยงนี้ หรือข้าจะดูละครมากไป
ลงเรือน้อยลอยวนเจดีย์กลางน้ำ นี่มันสวรรค์ชัดๆ
อาศัยอยู่หรือเปล่า ผมจับมันติดไว้
อร่อยมากเยี่ย ได้มาแล้วครับมะม่วงปั่นมือไม่พาย เอาเท้าลาน้ำ โอ้โหสุดยอด เยี่ยมเลย
Eat and Treat Thailand กินเที่ยวกันวันสบายๆ
แนวคิดทฤษฎีธรรมชาติโอ้โหบ้านเดี่ยวติดถนนใหญ่เพียง 5.89 ล้านบาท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  เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านมากินกาแฟ คุณอยู่กับ Eat and Treat Thailand ครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองกวีเอกของไทยชามันเดอร์ขอไปแบบเจ้าบทเจ้ากลอนหน่อยนะ พี่จำใจจากน้องเบนจามิน ไปเที่ยวถิ่นน้ำทะเลที่สวยใส พี่ขอจิบกาแฟนี้ก่อนพี่ไป แม้ตัวไกลใจพี่อยู่ ที่เบนจามิน
มาเจอกันอีกแน่นอน
สวัสดีครับ วันนี้ Eat and Treat Thailand จะพาพวกเราไปเที่ยวกันที่จังหวัดระยอง จังหวัดที่มีทะเลป่าและเมืองอยู่รวมกันอย่างลงตัวเลยครับ 3 วัน 2 คืน ตามชามันเดอร์มาเลยครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat and Treat Thailand ครับกินเที่ยวกันวันสบายๆกับชาเมนเดอร์ครับเราอยู่นี่เลยที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าครับบรรยากาศสวยงามมากๆนู่นเกาะเสม็ดครับหลายคนบอกว่าคือเกาะแก้วพิสดารใช่หรือเปล่าผมไม่ทราบอาจจะเป็นจินตนาการของสุนทรภู่ก็ได้นะครับ ว่าตอนนั้นคือ เกาะแก้วพิสดาร
หนึ่งในเหตุผลที่มีคนเชื่อมโยงเกาะแก้วพิสดารกับเกาะเสม็ดเข้าด้วยกันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ครับว่าสุนทรภู่เนี่ยพื้นเพเป็นชาวระยองนั่นเอง แต่ที่แน่ๆนะครับวรรณกรรมเรื่อง พระอภัยมณีเนี่ยสนุกมากๆครับตอนผมเป็นเด็กโอ้โหหลายปีมากแล้วครับก็ทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน มีตัวละครหลากหลายเลยครับมีสุดสาครมีม้านิลมังกรมีฤาษีมีผีเสื้อสมุทร นางเงือกแล้วก็พระอภัยมณี ส่วนจินตนาการของผมเหรอ กอลัมโชคดีจังนะของรักของข้า
สวยงามครับ ที่เขาแหลมหญ้าครับบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบเขาตรงนี้ไปสวยมากๆเลยครับ สุดยอด
เส้นทางเดินธรรมชาติของที่นี่สวยงามมากนะครับจะมีส่วนล่างที่เป็นทะเลแล้วก็ส่วนที่เดินมันเลาะไหล่เขาแบบนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนบนยอดเขา
ตรงนี้ขึ้นมาจากข้างล่างครับ ปีนเขาขึ้นมาครับ ใช้ได้เลย ก็จะชันนิดนึงสำหรับผู้สูงวัยอย่างเรา วิตามินต้องเข้าแล้วล่ะตอนนี้ เขาบอกว่าข้างบนเป็นจะสวยครับ เราจะดูที่สวยจริงหรือเปล่า โอเค คุ้มค่าแห่งการปีนอยู่ แน่นอนต้องเป็นหญ้าครับเพราะมันคือเขาแหลมหญ้า เขาแหลมหญ้ามันสวยจริงๆ ขอบคุณ Eat&Treat Thailand มากเลยครับมาเรามาเจอบรรยากาศแบบนี้สุดยอด เขาคิดแพงไหมครับกางเต็นท์ค่าเช่า ต่อคืนต่อคนโอเค ดีจัง
โซนกลางเต็นท์เนี่ยครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับติดกับทะเลเลยครับหาดทรายเนี่ยอยู่ถัดไปทางซ้ายครับก็สามารถเดินมาใช้ได้แชร์กับ ระยองรีสอร์ทได้เลย แหม่สวยงามแบบนี้ ถ้ามีโอกาส Eat and Treat Thailand ก็น่าจะมานอนสักคืนนะเนี่ย
30 บาทต่อคืนต่อคน ถ้านอนอย่างเงี้ยลิงมันมาแน่นอน
ลิงจักจัก
รักจริงๆ ตอนนี้อยู่ที่ถนนยมจินดาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับเป็นวันที่มีงานถนนคนเดินครับเนื่องจากเป็นวัน ราชสมภพของพระสมเด็จพระเทพด้วยครับแล้วก็จะเป็นงานประจำปีของ ที่นี่เขา ผมคุยกับ ชาวเมืองที่นี่เขาบอกว่า งานปกติจะมีบ่อยนะครับเป็นงานถนนคนเดินแบบนี้ซึ่ง หยุดไปตั้งแต่โควิดนะครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 2-3 ปีนี้เลยตรงนี้ครับ ขอบคุณนะครับ
ถนนยมจินดาเนี่ยนะครับถือเป็นถนนเส้นแรกของเมืองระยองเลยครับก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเพราะว่าถนนเนี่ยอยู่ ขนานกันกับแม่น้ำระยองเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นถนนที่มีความเศรษฐกิจที่เจริญมากนะครับ โดยชื่อยมจินดาเนี่ยนะครับก็เป็นการตั้งชื่อตามนามสกุลของเจ้าเมืองคนสุดท้าย ของเมืองระยองครับคือท่านอิ่มยมจินดาครับ
เราเดินมาเรื่อยๆเราเจอร้านหลานเอกครับที่แยก ถนนราชชุมพลโอ้โหร้านเก่าตกแต่งสวยเลยครับโอ้โหมุมนี้ มันดูแบบคลาสสิกมากเลยครับเป็นตึกเก่าครับลองนี่ดีกว่าครับยมจินดาลาเต้ครับ หวานปกติเลยครับ
อ๋อเจ้าช่วยบอกข้าทีว่าข้าหลุดมาอยู่ในยุคไหน ทำไมพวกเจ้าถึงแต่งกายเยี่ยงนี้ หรือข้าจะดูละครมากไป
น่าจะเป็น ของเก่าๆครับ สถานที่เรียนเก่าๆ ชิงช้านั้นขึ้นได้จริงไหมเด็กขึ้นหรือ ไม่ได้ <laughs> นั่นน่ะสิ
เวลาผมมาที่เมืองระยองเนี่ยนะครับ รูปปั้นที่ผมเห็นเยอะที่สุด คือรูปปั้น ผีเสื้อสมุทรครับ จริงๆนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยน่าสงสารนะครับ โดนพระอภัยเป่าปีให้หลงรักไม่พอ ก็ยังโดนเป่าปีให้ ตรอมใจตายซะอีกโอ้โห ข้างๆรูปปั้นนางยักษ์ที่แยกกันนะครับก็จะเป็นร้านไอติม กะทิครับอร่อยอร่อยครับ
40 บาทค่ะ
40 บาทครับ เนื้อมะพร้าว นี่เลย ยอดฝรั่งก็ยังมากิน Speak Thai. Yeah, สบายดี Yes, you speak Thai very good.
โอ้พูดได้ไทยฝรั่งนิดหน่อย
How long you been here in Thailand?
20 years.
Wow.
อร่อยอะอร่อยมาก
อร่อยมาก Yeah.
จากแยกนางยักษ์ประมาณ 5 นาทีครับก็มาถึงหาดแหลมเจริญ และก็เป็นจุดเดียวกับปากน้ำระยองนั่นเองเป็นจุดที่เกิดปรากฏการณ์ทะเลสองสีในบางช่วงของปีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงจุดที่แม่น้ำระยองไหลมาบรรจบกับอ่าวไทยตรงนี้ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีฟู้ดทรัคมีคาเฟ่เก๋ๆมีตลาดนัดด้วย นักท่องเที่ยวเองก็มานั่งชิลกันแบบนี้ครับ แม่พวกเรานั่งชิลกันจนลืมเวลาเลยครับเรามีนัดที่จะไปพาย เรือซับบอร์ดกันแต่ก็ไม่ไกลครับไปอีกประมาณ5 นาทีก็ถึง ไปต่อกันเลย
อยู่กับ Eat and Treat Thailand ครับตอนนี้เราอยู่ที่ เจดีย์กลางน้ำเราอยู่ในเมืองเนี่ยไม่ถึง5 นาทีก็ถึงเจดีย์กลางน้ำถึงป่าโกงกางที่ยังสมบูรณ์อยู่ครับเนี่ย แล้วเราจะไปพายซับกัน ในวันนี้ครับเมื่อกี้เราเรียน วิชามาแล้ว
โอ้โหพอได้เข้ามาแบบนี้ครับเหมือนผมหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยครับโอ้โหมันมีทั้ง เห็นธรรมชาติที่สวยงามสมบูรณ์แบบนี้แล้วก็ได้ adventure ด้วยครับได้พายเรือแล้วก็เหนื่อยด้วยแม่พายหักก็ไม่เป็นไรครับ ไปท่าไอเคนี่แหละเรา
Eat and Treat Thailand
ไอ้เข้ว่ายน้ำ
แล้วก็มาอยู่ที่คาเฟ่ริมน้ำครับ เราเอาเรือมาจอดแบบนี้ เค้กอัลมอนด์เข้มมากๆอร่อย
ดูบรรยากาศด้านหลัง
บรรยากาศดีมากๆ
โอ้โหเล่นซะเหนื่อยเลยครับพายประมาณ2 ชั่วโมงบอกเลยครับถ้าใครไม่ฟิตเนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีนึงคือนั่งเรือชมโดยที่ไม่ต้องพายเรือแบบผมครับ ในอดีตเวลาชาวเรือได้เดินทางมาถึงตรงนี้เมื่อเห็น ตัวเจดีย์แบบนี้ก็บ่งบอกว่าถึงเมืองระยองแล้ว ก็เป็นจุดประสงค์ของการสร้าง เจดีย์กลางน้ำนั่นเอง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีก็มาถึงแล้วครับที่นี่ ก้นอ่าวหาดแม่ลำพึง จุดนี้เป็นจุดที่เราไม่เคยพลาดเลยทุกครั้งที่มาเที่ยวเมืองระยอง เพราะว่า เป็นจุดที่ทะเลสวยครับ ยิ่ง ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ สวยงามมากๆครับ
มันเพิ่งมาอาศัยอยู่หรือเปล่า
ไม่แต่หอยมีชีวิตมันเกิดนานแล้ว
พี่
ครับ
ผมจับมันติดไว้
เอาเหรอตอนนี้เราอยู่ที่ ก้นอ่าวครับหาดแม่ลำพึงครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่ตรงนี้ คุณอยู่กับ Eat and Treat Thailand แต่น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตุ๊กตานะเนี่ย นางฟ้าอยู่ที่ครัวลุงละครับสวัสดีครับ อยู่น้องพึ่งครับอาหารพร้อมอยู่บนโต๊ะ
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
เอ็นหอยทอดกระเทียม
เป็นหอยทอดกระเทียม
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็น
ยำปูม้า
เหม็นแล้วกินทำไมครับ
ก็ชอบ สดมาก
เอาเลยครับ เป็นไงครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเราเจอปั๊มบางจากเราก็เลยแวะมาครับเรามาเจอนี่ครับหอยจ้อซอเตียงครับ
ล้อเตียงค่ะ
ซอเตียงซอเตียงโอเคเราก็เลย จะมาลองทานดูความน่ากินของเขานะครับ ก็จะเป็นจ้อปูโอ้จะเป็น100 บาทครับต่อ1เส้นแล้วก็มีจ้อกันเชียง175จ้อกันเชียงแน่นๆ200แล้วก็มีแห้กึนด้วยแห้กึนก็จะ100 บาทน่ากินไหมล่ะครับ เขาทอดให้สดๆเลยนะครับ นี่ครับมีเนื้อปูด้วยนะครับเป็นจอที่มีเนื้อปู อร่อยครับมาลอง แห้กึนดูบ้าง แห้กึนนี่จะเป็นกุ้งครับ อร่อยครับ ร้าน ให้จอซอเตียงครับ มาลองกันนะครับ สายล่างระยองครับ รับบำรุงครับ อยู่กับ Eat and Treat Thailand ครับ เราทราบมาว่าฝั่งนู้นเนี่ยที่มันมืดๆเห็นไหมครับ เขาบอกเลยคือบาร์ลับๆครับนี่ครับบรรยากาศก็ดู ขมุกขมัว เงียบๆอย่างเงี้ยครับ หนังสือพิมพ์ก็แปะหน้าร้านมันจะเป็นร้านได้ยังไงเนี่ย หน้าร้านก็มืดๆเหมือนเป็นตึกร้าง
โว้ นี่มัน สวรรค์ของสายปาร์ตี้ชัดๆโอ้โหเข้ามาบรรยากาศดีดีอ้าวแล้วจะปิดข้างหน้าให้ดูมืดๆให้ดูเหมือนร้านปิดเหมือนล้างเพื่อ โอ้โหเขาบอกที่นี่มี ค็อกเทลหลากหลายครับถ้าใครชอบเป็นสายค็อกเทลก็มาที่นี่เลย บรรยากาศดีสุดๆ
ตอนแรกผมเข้ามาเนี่ยผมนึกว่ามาที่ร้านบาร์ลับๆแต่ผมคิดว่าอยู่สวรรค์เพราะว่าเจอนางฟ้าสองคน
อร่อยนะ อันนี้กินได้นะคะ ประทับใจมากค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดเขาโบสถ์ครับ ที่ระยองเนี่ยมีคนที่วัดที่เขานิยมไปกันหลายวัดเหมือนกันครับแต่เราเลือกจะไปวัดที่ คนระยองบอกว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นวัดเล็กๆนะครับแล้วก็มีประวัติที่ยังคลุมเครืออยู่เมื่อกี้คุยกับ พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าประวัตินี้ไม่แน่นอนเลยแต่ว่าอายุของโบสถ์นี้น่าจะอยู่ประมาณมากกว่าเกือบ200 ปีแล้ววันนี้ผมพาชาว Eat and Treat Thailand มาทำบุญด้วยกันโดยการทำเอาอิฐเนี่ยครับเพื่อปูอิฐให้กับวัดนะครับอิฐตัวหนอนเนี่ยครับ Eat and Treat Thailand ครับ กินเที่ยวกันวันสบายๆกับชาเมนเดอร์ครับ เอามาวางไว้แล้วอย่างเนี้ยระหว่างทางที่จะไปสวนพฤกษศาสตร์ระยองครับเราก็ขอแวะที่แบมบูบีชคลับซะหน่อย
พอเข้ามาถึงก็บรรยากาศสวยงามนะครับ สวยงามครับ
แล้วก็ร้าน น่านั่งครับ
ได้มาแล้วครับมะม่วงปั่นสีสวยงามมากเลย
โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับติดทะเลมีต้นไม้ใหญ่
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาย ตอนนี้เรามาที่ระยองครับระยองก็จะเป็นป่าโกงกางเป็น เหมือนบึงใหญ่ๆครับเป็นเวิ้งน้ำใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นคลองเข้าไปเล็กๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมีบัวสวยงามเลยครับ
บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ได้มาพายเรือคายักแบบนี้ โอ้โห ชมบรรยากาศรอบข้างไป แล้วก็ได้พายเรือออกกำลังกายโอ้มันดีสุดๆจริงๆครับ
นี่ครับนี่คือสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาตอนเด็กๆครับ เขาเรียกมือไม้พาย เอาเท้าลาน้ำครับ
ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วครับสะพานรักเสม็ด
ครับนะตะก้อยทำงาน โอ้โหสุดยอด เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
จริงๆก็เป็นแค่สะพานไม้ธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันอยู่ท่ามกลางบึงบัวที่สวยงามแล้วก็อยู่ในรอบด้วยป่าไม้นานาพันธุ์
สวนพฤกษศาสตร์โอ้โหดีมากเลยครับ บรรยากาศแบบเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆสะพาน บวกพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน บวกบัวสวยๆบวกป่าโกงกาง Eat and Treat Thailand กินเที่ยวกันวันสบายๆครับ นั่นนั่น นั่น นั่น นั่นเดี๋ยวก็ล้มหรอกนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น หนีไปไหนนะครับ จะหนีมันไปไหนนะครับ โหใจร้าย สกอยพายเรือของเราไปทำทุกอย่างสกอยขี่มอเตอร์ไซค์ก็แล้ว ตอนนี้ก็มาพายเรือที่สวนพฤกษศาสตร์ โอ้พระอาทิตย์ยามเย็นสวยงามมากครับคนก็ขี่จักรยานกลับมา สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ Eat and Treat Thailand ครับแล้วอยู่กับพี่อะไรครับ
สวัสดีครับพี่อ้วนครับ
พี่อ้วนครับพี่อ้วนบอกว่าพี่อ้วนเป็นผู้จัดการตลาดเอง
ใช่ครับเป็นผู้จัดการ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
อันนี้เป็นถนนคนเดินบ้านอ่าวมะขามป้อมครับเป็นถนนคน้เดินที่
โอ
เราจะทำขึ้นมาแล้วก็ให้แม่ค้าพ่อค้าชาวประมงนำอาหารวัตถุดิบทะเล ทำขึ้นมา
ไก่ย่างเฮโนต
เฮียโน้ตอยู่ที่ไหนครับ
เอามะขามป้อม
มะขามป้อมมาตามมาทานกันครับนี่ใหญ่ๆเลยนี่ครับ ใหญ่มากเลยครับชิ้นละ20 บาท ไม่ใช่60 บาท สวัสดีครับ นี่เจ้าแม่อะไรครับเนี่ย
แม่เจี๊ยบจ้า
เจ้าแม่เจี๊ยบทำอะไรอยู่ครับแม่เจี๊ยบเนี่ย
ทำเป็นทอดกระเทียมนะคะ ทอดกระเทียมค่ะหมึกกุ้งแล้วก็เอ็นหอย
นมนางเงือก นู่นนมนางเงือก อันนี้ปลาหมึกนางยักษ์แล้วก็เราพี่พระอภัย ได้ทานข้าวผัด อร่อยมาก โอ้ไม่คิดว่าที่ตลาดจะมีข้าวผัดอร่อยขนาดนี้โอ้โหสุดยอด อร่อยเลยครบรสข้าวผัดปูครับนี่ครับเนื้อปูเป็นชิ้นๆเลยครับนี่ข้าวผัดเนื้อปูครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดตะพงครับเป็นตลาดกลางผลไม้ที่นี่ก็จะมีผลไม้สดๆหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนแน่นอนหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ
เฮียหนานครับได้มาแล้วครับทุเรียนของเราสุดยอด Eat and Treat Thailand กินเที่ยวกันวันสบายๆ กับทริประยองครับ โอ้โห ฟิน ทุเรียนแรกของปี อร่อยฮะกรอบนอกนุ่มในคุณดู นี่มันสวรรค์ชัดๆ
พี่จะลาทริประยองไปตรงนี้ ตรงที่มีหาดทรายขาวทะเลใส หากแม้นพี่มีปีดังพระอภัย จะเป่าให้ EP นี้ได้หมื่นวิว
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับวันนี้ลาไปตรงนี้ ตรงหาดแสงจันทร์ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ที่จะมีทริปดีๆให้พวกเราได้ติดตามกัน เจอกันใหม่ทริปหน้าครับกับ Eat and Treat Thailand ครับกินเที่ยวกันวันสบายๆสวัสดีครับ